สวัสดีครับทุกคนครับพี่ช้าพี่ช้า ตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางจากเชียงใหม่เนาะตอนนี้เราถึงกรุงเทพแล้วใช่ไหม ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับพี่ช้า
ตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ครึ่งแล้วทุกคนตอนนี้เหมือนร้านยกถุงกำลังจะปิดป่ะ
ใช่
เราต้องไปเล่น
แต่เรา ไม่ให้เขาปิด
ไม่ให้เขาปิดเราเดี๋ยวไปเล่นดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้เข้ากรุงเทพมากี่เดือนละ
โอ้ย
เกือบเดือนเนาะ
ใช่
เออเราไปภาคเหนือมาตอนนี้เราก็จะกลับมาเยี่ยมพี่โน้ตกันหน่อยครับไปครับไปครับเดี๋ยวดูนะ นี่ครับทุกคน นี่ครับนี่เขาปิดแล้วเขาปิดแล้ว นี่ครับ พี่โน้ตสวัสดีครับ
เอาวันนี้วันนี้
ตอนนี้เราเดินทางกลับมาแล้วนะ
กลับมาแล้ว
มาไหม
มาทำไม
อ๋อคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยเนี่ย
อะไรอ่ะ
อ่ามาพูดคุยได้
นี่ครับตอนนี้เขากำลังปิดร้านละ
อ่าว่าไงเป็นไงนะเป็นไงนะนี่เป็นเป็นเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง
เขาไม่หันหลังคุยกับเราเลย
ใช่เดินทางกลับมาคิดถึงพี่โน้ตไง
โอเคโอเคเต็มที่เลยเต็มที่เลยอ่ะ
ยังไม่ปิดเหรอครับ
กำลังจะปิดแล้ว
โอ้ยมาเราไปดูได้มีอะไรใหม่ๆบ้าง
ไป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 
ก็ตุ๊กตาก็หมดแต่น้อยแล้วนะเนี่ยเหลือสองตัวสามตัว นี่ครับทุกคนเหลือเหลือฟอลคอนสามตัวก็ไม่ได้เยอะเนาะแล้วก็มีโอ้โหทุกคน
ใช่
อะไรเนี่ย ใครคิดแค่นี้เลยครับ
ตรงนี้สายมาแรง
ใช่นี่ นี่ครับทุกคนก็มีลาบด้วยนี่นี่เราเห็นตรงนี้
แล้ว
ทุกคนมาดู
หนังเพิ่งเข้า
นี่หนังเพิ่งเข้านี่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 
อืม
นี่พี่ชาร์ปน่าสนใจไหม
ถ้าสนใจนี่อควาเรียม
อควาแมน
อ๋อเหรอ
แหมอควาเรียมจะไปเที่ยวซะละทุกคนเราสังเกตเลยไหมว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่หัวใหญ่ใช่ป่ะ
ใช่ตัวเล็ก
เออตัวเล็กๆอ่ะแต่ว่าหัวใหญ่ใช่ไหมทุกคนแล้วดูขาดิทุกคนเออ
ใช่ ขาเท่าเดิม
ขาเท่าเดิมทุกคนขาใหญ่ แต่ตุ๊กตา หัวใหญ่ตัวเล็กคิดยังไง คิดได้ไหมพี่ชาร์ปคิดว่า
ลองลองดูน่าจะเป็นเพื่อนแหละ
แพมเพิร์สเหรอ
เท่าที่คิดนะ
เท่าที่คิดใช่ไหมเดี๋ยวลองดูกันไหมไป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 ลองดูครับทุกคนหลักสูตรของมันนะครับ
ใช่
ง่ายๆก็คือว่าตัวเล็กใช่ไหม
อืม
หัวใหญ่แต่ว่าขาเนี่ยใหญ่มากเราจะสามารถคีบมันได้ไหมทุกคนพี่ช้ามีสูตรยังไง
ใหญ่ แพมเพิร์สเหรอครับ
แพมเพิร์สก็คือว่าไม่ต้องหนีบหัว
ใช่ ยิงหัวได้ที่ไหนไม่ได้
อ่ากฎของการคีบตุ๊กตาคือว่าไม่มีเหลี่ยมหัวนะทุกคนสำหรับมือใหม่ทุกคนที่อยากจะคีบตุ๊กตาแล้วมาคีบหัวบอกเลยว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ต้องไปคีบหัวเลยอ่ะมามามา อันนี้เราไม่ต้องจับผ้าเลยใช่ไหม
ลองดูลองดู
อ๋อ
ไม่กะขาหมุน ปึ๊บอืมเห็นไหมต้อง balance ต้องดี
balance ต้องได้ทุกคนติดอะคริลิกต้องหมุนใช่ไหม
หมุนใช่เราเอาออกมาเช็คดูแล้วว่าไม่ได้ก็ต้องหมุน
ส่วนท่าแพมเพิร์สเนี่ยจะหงายหรือคว่ำก็ได้ใช่ไหมพี่ชาร์ป
ครับ
ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่าแต่ว่านี่ครับ อ่าทำให้ดูเลยถ้าสมมติว่าเราเผลอไปโดนหัว ยังไงก็หลุดถูกไหม
หลุด
อ่า
ตีขาซะหน่อย
อ่านี่ครับตีขาการตีขาเนี่ยช่วยทำให้เหลี่ยมเรา
ให้ขาหมุนเปลี่ยนมาจากเดิม
อ่าแล้วตู้นี้หมุนซ้ายหรือหมุนขวาเราจำได้ไหมเนี่ย
ถ้าเราตีไปแล้วมันจะเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมแล้ว มันจะหมุนไม่เหมือนเดิมแล้ว
อ่าเราก็ต้องลองดูนะครับทุกคน
ใช่ อือหือ
เข้าหัวอีกแล้วทุกคน
มันเล็งยากนะ
เล่งยากแต่ตัวนี้มันเป็นตัวยอดฮิตนี่
หนังมันเข้าไง
เราก็ต้องเอาให้ได้อะแต่ตัวตุ๊กตามันสวยเนาะ
ใช่
น่าสะสมมาทุกคน
มีตัวใหญ่น่าจะสวยมาก
มีตัวใหญ่แต่ว่าเขายังไม่ได้เอาลงนี่เขาอยากจะให้เราเก็บตัวเล็กก็ได้ก่อน
อ๋อเหรอ
นี่ครับทุกคนนี่เหมือนเข้าแพมเพิร์สนะ
อือหือ
เนี่ยอ่า
อ่า นี่เข้า ตรงขา
อ่าเนี่ยเห็นไหมเข้าแพมเพิร์สก็คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นแพมเพิร์สตัวก็ได้แต่ว่าให้เข้าข้างผมก็ได้
ครับ ก็คือขานั้นอ่ะ มันเข้าวางขาพอดีเลยเป๊ะ
อ่า
ไอ้สองขาเนี่ย มันไปหนีบหัวมัน ลองดู
จะตรงไหม ปั๊บ
อึ๊บ
อุ้ยเห็นไหมตัวมันเล็กใช่ไหมมันเลยดิ้น
อื้อหือ ใช่
แล้วเหลี่ยมนี้เอาละครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
แต่ลองชูดดู
น่าเห็นไหมเหลี่ยมมาตรฐานแล้วถ้าอยู่ใกล้ปล่องต้องลองชูดดูครับอยู่ใกล้ปล่องเนี่ยถือว่า จะได้ไหมครับ
ปึ๊บ อื้อหือ
อุ้ยนี่ครับทุกคนคือถ้าใกล้ปล่องขอชูดได้ใช่ไหม
อ่า ใช่ ต้องลองชูดดู โอ้ ปึ๊บชูดเนี่ยครับ
โอ้
ชูด ได้ชูด
เราสอนให้เขาคีบแพมเพิร์สแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันลำบากมาก
อ่า ลำบากมาก
ชูดเลย
ชูดเลย
เอาครับอันนี้คือไม่ชูดนะ
ไม่ชูด
อุ้ยตรงว่ะ เนี่ยนะฮะ
อื ม
อันนี้คุณจะทำอะไร
เล่นเหลี่ยมเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อเหลี่ยมเหมือนเดิมก็คือตัวอควาแมนนะครับ จะคว่ำแต่ถ้าเป็นตัวผู้หญิงก็อาจจะ อุ้ย
เอ้ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ยเข้าว่ะอุ้ย
โอ้ย โอ้ ในที่สุด
เราก็สามารถแพมเพิร์สได้แล้วก็ทำชูดได้
เราก็สามารถสอนน้องๆให้เห็นแล้วว่าแพมเพิร์สเป็นยังไง เออ
โอเคเอานี่ฮะทุกคนดู ตัวเล็กไหม
เล็กมาก
อ่าตัวเล็กแต่หัวใหญ่แล้วก็สำคัญก็คือขามันใหญ่นะครับก็มีวิธีคีบก็คือแพมเพิร์สครับ
แพมเพิร์สครับ
ครับแล้วตัวอควาแมนให้เป็นเหลี่ยมคว่ำครับทุกคนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยให้เป็นถูกไหมเพราะว่ามันจะได้หนีบกับทรงผมละกันแล้วก็เทคนิคการชูดใกล้ปล่องจะสามารถชูดได้ละกันโอเควันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคไปปิดคลิปแล้วครับพี่
หาย ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องวานทูบด้วยนะครับผม
เวลทูบ
อ้าวเวลทูบเหรอครับ
แล้วก็ช่องชาร์ปบีบีนั่นนี่
ช่องเช้าวีวีด้วยครับ เป็นช่องของพี่ชาร์ปเอง
อ่าเดี๋ยวพี่วาฬทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาใหม่เรื่อยๆเลยพี่ชาร์ปเนี่ยรอดูกันได้เลยอ่าโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนเนาะ
อ่า ครับ ไปก่อนเนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย